ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปค่ะสำหรับนางเอกนะอย่างคุณมะนาวศรศิลป์คุณผู้ชมค่ะดาราสาวคนนี้เนี่ยนะคะเธอก็ได้ ชะลอในเรื่องของการรับงานละครช่วงหนึ่งเพื่อไปศึกษาต่อเนาะที่ต่างประเทศนะคะจนปัจจุบันนี้ก็จบแล้วค่ะระดับปริญญาโทเลยนะคะจากมหาวิทยาลัยนะคะที่ประเทศอังกฤษนั่นเองแต่ครั้งนี้ค่ะเห็นบอกว่ากลับมาแล้วเนี่ยนะคะก็มาอยู่ในความเป็นนักแสดงอิสระแล้วนะคะ
อืม ค่ะ อืม
จะวางแผนในเรื่องของการรับงานยังไงแล้วงานนอกวงการล่ะอย่างเช่นการทำธุรกิจส่วนตัวที่ไปร่ำเรียนมามีการวางแผนไว้ว่าอย่างไรบ้างรวมถึงอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่คนถามกันมากเลยจริงๆก็คือจะมีโอกาส
ค่ะ
return นะคะกับคุณกวินหรือเปล่านะคะอดีตแฟนเก่าอ่ะทั้งหมดไปเคลียร์กันกับคุณมะนาวค่ะ
ได้รับปริญญาได้เลิกสักทีว่าตัวเองเรียนจบแล้วก็ทำตามความฝันตัวเองสำเร็จว่าเราเออก็ใฝ่ฝันว่าอยากเออไปเรียนกันแล้วก็ทีนี้ก็จบปริญญาแล้วเรียบร้อยก็กลับเข้าสู่วงการบันเทิงได้เพราะว่าที่บ้านบอกว่าใช้เงินไปแล้วก็ช่วยหาให้ด้วยนะคะก็เราจบที่เอ่อกรีนิชที่อังกฤษค่ะสาขา Marketing Strategic การตลาดกลยุทธ์การตลาดก็ product ไหนที่อยากจะจ้างนาวก็บอกได้เลยนะคะมีบริษัทเป็นของตัวเองด้วยค่ะอยากต่อยอดตัวเองในการแบบเออใช้วิชาความรู้เรื่อง marketing เนี่ยกลับมาทำที่ไทยด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเผื่อวันไหนไม่มีงานเราก็จะได้มีวิชานี้อยู่ในแบบอยู่ในหัวเราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็โฟกัสเรื่องเงินกับเรื่องงานถ้าเงินกับงานมาหนูคิดว่าเราเลี้ยงตัวเองได้เราก็แบบเออเดี๋ยวความรักมันก็เข้ามาเองต่างคนต่างให้กำลังใจ return หรือเปล่าอันเนี้ยให้พวกพี่ไปติดตามเอาเองใช่อันนี้ก็ต้องขอบคุณมากที่เหมือนแบบ เออเขาเห็นภาพว่าเราแบบเออให้กำลังใจเขาเรื่องครอบครัวอะไรเงี้ยทุกคนก็แบบอยากให้กลับมาคบกันใน TikTok อะไรเงี้ยดังมากแล้วก็เออรู้สึกขอบคุณที่แบบคอยให้กำลังใจเราทั้งคู่อะไรเงี้ยค่ะก็อยากแบบเออให้กำลังใจกันต่อไปใช่
ถ้าเขาโสดด้วยกันทั้งคู่เนี่ยโอกาสลุ้นก็มี แต่ถ้าคนใดคนหนึ่งเนี่ยมีหวานใจไปแล้วเนี่ยโอกาสลุ้นก็อาจจะยากนิดหนึ่งอืมถึงต้องบอกว่าเป็นกำลังใจให้ค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วเราว่าเร็วๆนี้อาจจะได้เห็นผลงานในส่วนของการแสดงของน้องมะนาวศรศิลป์ก็ได้
ค่ะ ค่ะ อืม
ทีมข่าวของเราเนี่ยพยายามติดต่อขอวิดีโอคอลแล้วก็สัมภาษณ์น้องมะนาวนะ
ค่ะ
เดี๋ยวคิดว่าน่าจะได้พูดคุยกับน้องมะนาวด้วย
อ่า ค่ะ
นี่